หมอล่วงละเมิดทางเพศคนไข้ตอนกำลังทำคลอด เรื่องนี้มันเป็นยังไงหมอเล่าให้ฟังนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดในประเทศบราซิลนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ที่โรงพยาบาลผดุงครรภ์แห่งหนึ่งนะครับ มีวิสัญญีแพทย์ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าจิโอวานีควินเตล่าอายุแกประมาณ สามสิบสาม ปีเท่านั้นเอง สิ่งที่คุณหมอทำนะครับ คือเวลามีแม่เนี่ยมาทำคลอดนะครับ เขาจะให้ยาสลบเกินขนาดนะครับ ให้ผู้ป่วยเนี่ยน็อกหลับไปเลย ตอนเวลาคลอดเนี่ยมันจะมีฉากกั้นนะครับ เป็นม่านกั้น ระหว่างบริเวณศีรษะคนไข้เนี่ยกับตั้งแต่ตรงท้องลงไปทำให้วิสัญญีแพทย์ท่านเนี้ยเขาใช้จังหวะนี้นะครับล่วงละเมิดทางเพศคนไข้ โดยการนำอวัยวะเพศตัวเองเนี่ยสอดใส่เข้าไปในปากของคนไข้นะครับที่กำลังสลบอยู่ เคสหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีที่เขาทำซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เคสเดียวนะครับที่เขาทำการล่วงละเมิดผู้ป่วยแบบนี้โดยเพื่อนร่วมงานนะครับเขาก็สังเกตเห็นว่าวิสัญญีแพทย์ท่านเนี้ยมีการใช้ยาสลบที่มันเกินขนาดนะครับก็เลยสงสัยแล้วก็แอบตั้งกล้อง ก็เลยพบเห็นพฤติกรรมดังนี้นะครับ แล้วก็เรียกตำรวจมาจับไป หลังการตัดสินกว่า สาม ปีเนี่ย ปัจจุบันคุณหมอเขาก็โดนริบใบประกอบวิชาชีพนะครับ แล้วก็โดนสั่งปรับนะครับ คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสน บาทต่อผู้ป่วย หนึ่ง คน คดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญทางการแพทย์คดีหนึ่งเลยนะครับ อนาคตถ้ายังมีเคสแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย อีกหน่อยการเป็นหมอเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจคัดกรองสุขภาพทางจิตมากกว่านี้นะครับ